สวัสดีครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการเลือกนะครับ เลือกใบนะครับ ที่เราจะเอามาสู้แดดนะครับ นี่ครับ เราต้องเลือกดูสีดูก้านนะครับ ว่าลักษณะของใบนะครับ ใบอ่อนกับใบแก่จะต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ความรู้นะครับ ก็ถ้าใบอ่อนนะครับ เวลาเราสัมผัสกับตัวใบนะครับ จะรู้สึกว่ามีขนหน่อยๆนะครับ แล้วก็ ดูแล้วยังไม่แข็งนะครับ เวลาลูบนะจะรู้สึกว่ามีแบบขนบางๆอยู่นะครับ เหมือนฟิล์มนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นใบแก่ครับ ลักษณะใบแก่นะครับ ใบแก่เราจับนี่ จะลื่นเลยนะครับ ลื่นเลย แล้วก็สีเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้จะเป็นใบอ่อนใบอ่อนเนี่ยครับ ตรงนี้ก้านเนี่ย ตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้ จะเป็นสีออกแดงๆนะครับ เวลาเขา ได้ระยะเวลาที่สามารถเอามาเคี้ยวได้นะครับ ก็จะเปลี่ยน สีนะครับ จากออกแดงๆนะครับ เป็นสีขาวๆนิดนึงลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเปลี่ยนนั่นคือลักษณะแบบนี้ก็คือสามารถเก็บได้ละกินได้ละนะครับ ก็เอาให้ความรู้แค่นี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็นี่ครับ